หมายเลขสองครับทองเกื้อครับน่ารักเลยนะครับทองเกื้อนะครับมากับ
ตัวนี้แคะจริงครับ
คุณแม่ทองขาวครับทองเกื้อเป็นลูกของพ่อทองก้อนครับจากความสุขกระบือไทยจังหวัดสระแก้วครับ
ตัวนิดเดียว
และหมายเลขสามครับเพิ่มโชคครับเป็นลูกของพ่อสุดหล่อกับแม่พลอยครับจากโชคโชคสิทธิชัยฟาร์มจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
เมื่อกี้มองแวบแรกสำหรับน้องของเกลือนะคะ จังหวะเขาเดินอ่ะ เหมือนนางแบบเดินพ้อยเท้าน่ะเดินจริง <laughs> น่ารักมาก ของเกลือ นะคะ ตัวนี้เขาโด่งดังในโซเชียลนะคะ
ใช่ใช่ครับ
น่ารักมากนะคะ ตัวผู้ทั้งหมดสามตัว
แรปเตอร์ทองเกื้อแล้วก็เพิ่มโชคครับ
ตัวนี้แรปเตอร์นะครับ
ค่ะ
ตัวนั้นทองเกื้อ
นี่มาถึงสวัสดีได้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือแรงๆให้กับ แรปเตอร์ด้วยครับน่ารักมากนะครับ
สวัสดีได้ครับ
เขาบอกเขาบอกว่าอะไรนะ
เนี่ย
ควายสอนยากจะบอกเนี่ยสอนให้สวัสดีง่ายกว่ากว่าเด็กบางคนนะบางคนบอกยกมือไหว้ยังไม่ไหว้เลย เปลี่ยนแบบไหมอันนี้พูดแบบจะหมดแล้วเมื่อวานถึงจะเติมไปสามเที่ยว
ไฟแรงไฟแรง ผมเคยเอาควายแคระตัวหนึ่งไปโชว์ที่งานทุ่งศรีเมือง มันมันดื้อมันไม่เคยออกสนามแต่ว่ามันว่ายเก่งเขาจะขอถ่ายรูปด้วยผมไม่รู้จะทำไงผมก็เอาว่ายอย่างเดียว
ค่ะ
<laughs> ว่ายจนเข่าเขาเลยเป็นแบะแล้ว
เอาทะลองหมดแล้วใช่ไหม ได้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเขาทะลองแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้มีมีโรงเรียนสอนควายด้วยนะครับ
น่ารัก ค่ะ
โรงเรียนสอนสวัสดีสอนไหว้สอนให้ควายเชื่องนะครับก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับพี่เบิ้ง
ค่ะ
ที่ที่กำเนิดขึ้นมาก็ค่าเรียนก็ไม่ไม่น้อยนะ เป็นหมื่นนะครับ
แต่
ถ้าคุยกันได้ก็เจ็ดพันถ้าคุยไม่ได้ก็หนึ่งหมื่นครับ
จะบอกว่า พอเขาเรียกว่าอะไรนะพอๆกันกับค่าเทอมมันกันกันไหม
ใช่ก็ ก็ก็น่าจะระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนก็น่าจะฝึกได้แล้ว
ค่ะ
ที่ที่ผมพูดไปถึงเรื่องโรคปากเท้าเปื่อยคอบวมมันก็จะต้องมาพูดถึงวัคซีนนะครับวัคซีนที่ผมบอกแล้วว่าวัคซีนเราสามารถขอได้ที่กรมปศุสัตว์หรือปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดใกล้บ้านแต่ก่อนนะครับ วัคซีนปากเท้าเปื่อยมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับวัคซีนคอบวมเนี่ย แต่ผมบอกแล้วว่าวัคซีนคอบวมถ้าฉีดแล้วเราถ้าฉีดสม่ำเสมอถ้าเชื้อมามันมันก็ไม่ติดหรอกครับไม่ป่วยสัตว์เราก็ไม่ป่วยไงแต่ว่า พี่น้องชาวควายจะมีปัญหาในยุคสมัยก่อนถ้าเป็นวัคซีน รู้สึกว่าผลการตัดสินจะได้แล้วงั้นเดี๋ยวตัดเข้าไปที่สนามครับเรียนเชิญท่านอาจารย์สอนชัยครับ
ครับ ในรอบนี้มีควายอยู่สามตัว เราเจอกันอีกแล้วตั้งแต่เมื่อวาน เนาะ เอ่อควายหมายเลขสามเนี่ย ความ สมบูรณ์แบบก็อยู่ที่เขานี่แหละ นะไม่ได้อยู่ที่เขานี่นะอยู่ที่ตัวควาย ความกระชับความแรงต่าง แต่วันนี้เนี่ย ผมไม่ได้พูดถึงเมื่อวานนะครับแต่ว่าวันนี้เราดูวันนี้กันเนี่ย เนี่ย ที่เราอยากได้ เราอยากได้แบบนี้ ปลายหาง ที่สมบูรณ์แบบนะครับวันนี้เขาก็มีนะครับเนี่ย กับเป็นพวง เอ่อไม่ใช่ขนหางควายเนาะ ก็อย่างที่บอกเมื่อวานนี้อย่างที่ ว่าเรื่องของ การนอนพื้นปูนนะครับก็คงไม่เสียหายหรอกเดี๋ยวสักพักหนึ่งหางเขาจะยาวขึ้น ถ้าวันไหนที่หางยาวมาอีกนะ งานหน้ามาอีก
มันมีมันมีวิธีหนึ่งอยู่อาจารย์ถ้าอยากให้ควายหางยาวนะครับการใช้แชมพูสระบ่อยๆมันจะช่วยกระตุ้นให้ควายหางยาวเร็วได้ครับลองไปใช้ดู
เหมือนเหมือนเราตัดผมใหม่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะก็ก็อย่างที่แนะนำนะครับอย่างที่ทางพิธีกรแนะนำว่าให้ใช้แชมพูช่วยกระตุ้น เซลล์แล้วมันจะทำให้ผลิตเหมือนเส้นผมเราอะเนาะเขาก็จะสมบูรณ์แบบวันนี้ก็เลยต้องเป็นที่สามเหมือนเดิม ก็เสียงปรบมือด้วยครับ หุ่น smooth การท่วงท่าการยืนสวย เตี้ย นะครับสมส่วนนะครับเตี้ยสมส่วนแต่ว่าติดตรงเดียว ก็คือควายแคระเนี่ยอย่างที่นำเรียนว่า ก็คือควายงาม แต่ย่อส่วนลง นะครับควายยักษ์ ควายงามแต่ สูงใหญ่ยาวลึก กระดูกแข้งขาใหญ่ นั่นแหละครับ มาดูสองตัวนี้ ตัวเล็ก แข้งขาสมบูรณ์แบบ ความยาวลำตัวเหมาะกันนะกับ ความ ความสูงของเขา ไม่ไม่ยาวมากจนเกินไปและก็ไม่สั้นจนเกินไป ความสูงขนาดนี้ความความสูงขนาดนี้ เรื่องของ ช่วงขาก็สั้นขนาดนี้กำลังเหมาะสม ไอ้ตัวหนึ่ง
ตัวเล็กนะครับตัวนี้
ช่วงขาสั้นแต่ตัวเขายาว ที่อยากได้คือให้มันสั้นกว่านี้นิดนึงก็จะสวย นะมันจะ smooth สมบูรณ์แบบนะครับ ช่วงช่วงตัวเขายาวกับความลึกแต่ขาช่วงขาสั้นก็เป็นควายแคระ พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่ น่าจับตามองนะครับน่าจับตามองอยู่ในสนามทั่วไปแต่วันนี้ นะครับแต่วันนี้ความสมส่วน นะครับความสมส่วนกับช่วงตัวช่วงขาช่วงต่างๆอยู่ที่ ตัวนี้ครับได้ที่หนึ่ง ได้ที่สองครับ
ตัวเล็กครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ
โอ้
ตัวเล็กได้แชมป์
รางวัลชนะเลิศสำหรับควายแคระเพศผู้นะคะเป็นของน้องทองเกื้อค่ะจากฟาร์มสุดกระบือไทย
ครับ
น้องทองเกื้อ
จังหวัดสระแก้ว